วันนี้เราอยู่กับเกม alchemy stars นะครับ วันนี้เราจะมาบอก 5 เคล็ดลับนะครับที่ทำให้ตัวละครแต่ละตัวหรือว่าตัวที่เราอวยเนี่ยเก่งขึ้น ดูแถบล่างเนาะก็จะมีอัปเกรด เลื่อนขั้น พัฒนาการอุปกรณ์รวมถึงขวาบนคือสายสัมพันธ์ สวัสดีครับ ผมบอส bavinciplay ก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และถ้ามีอะไรอยากคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย คอมเมนต์มาเถอะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับใครที่อยากจะเป็นสมาชิกครอบครัวงูพิษและอยากสนับสนุนกัน ก็สามารถสมัครสมาชิกและรับน้องงูไปเลี้ยงได้เลยนะครับ ยิ่งอยู่นานน้องงูจะพัฒนาร่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมดูคลิปกันให้สนุกนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่bavinciplay เย่วันนี้เราอยู่กับเกม alchemy stars นะครับ วันนี้เราจะมาบอก 5 เคล็ดลับนะครับที่ทำให้ตัวละครแต่ละตัวหรือว่าตัวที่เราอวยเนี่ยเก่งขึ้น แล้วก็แอบบอกนะครับทุกคนการที่ตัวละครเราเก่งขึ้นเนี่ยความเก๋ก็คือว่ามันทำให้ภาพกราฟิกตัวละครนะมันปังขึ้นด้วยนะคะทุกคนเฮ้ยไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งการทำให้ตัวละครเก่งขึ้นมี 5 วิธีอย่างที่บอกเราดูแถบล่างเราก็จะมีอัปเกรด เลื่อนขั้น พัฒนาการอุปกรณ์รวมถึงขวาบนคือสายสัมพันธ์ อย่างแรกเรามาดูที่อะไรอัปเกรดก่อนนะฮะทุกคนอัปเกรดเนี่ยก็คือมันจะมีเม็ดอันเนี้ยเห็นปะ เม็ดตรงนี้เนี่ยคือเคล็ดลับก็คือว่าใช้เม็ดที่ตรงกับธาตุตัวละครนะครับมันจะได้ EXP ที่มากกว่าเดิมเห็นปะมันจะมีคำว่าบวก 50% นะฮะอ่ะอันนี้เห็นปะถ้าเป็นพืชก็คือบวกแค่100เดียว แต่ว่าถ้าสมมติเป็นสีฟ้าที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยมันบวก150ก็คือประหยัดมากขึ้นนะฮะก็อย่างที่รู้กันนะครับการฟาร์มไอของไอพวกเม็ดพวกนี้รวมถึงเงินน่ะก็มาที่กดทรัพยากรแล้วก็ฟาร์มได้เลยนะฮะก็แล้วแต่นะครับรวมถึงเราสามารถใช้อีพวกหิ่งห้อยเนี่ยในการฟาร์มเนี่ยให้เป็นคูณ2ได้ด้วยนะครับก็มาฟาร์มกันตรงนี้นะครับก็ดูว่าจะปั้นธาตุอะไรก่อนนะครับก็เลือก
Okay.
map ทรัพยากรที่ต้องการนะครับผมแต่ถ้าจะปั้นเงินก็ทำไมมากดเงินนะฮะแต่เงินส่วนมากเราก็ไม่ได้ฟาร์มเยอะเท่าธาตุนะฮะ
力と富を勝ち取りたい。
อีกที่หนึ่งที่ฟาร์มเม็ดได้ก็คือหอธาตุแต่ละธาตุนะครับก็คือไปลงหอธาตุแต่ละธาตุเนี่ยก็ได้เม็ดมาเหมือนกันในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นร้านค้านะให้เลือกร้านอัญมณีดวงดาวนะครับทุกคนก็คือจะมีธาตุแต่ละธาตุที่เป็นสีม่วงด้วยนะครับก็ใช้อันที่แบบแต้มที่ได้จากการได้ตัวละครซ้ำเปิดกาชามาในการซื้อนะฮะ ก็จบไปแล้วสำหรับวิธีแรกก็คือการอัปเกรดนะครับเราอัปเกรดเพื่ออะไรจะไป step ต่อไปครับอย่างที่2คืออะไรการเลื่อนขั้นนั่นเองทุกคนเรามาดูวิสบังนะครับอันนี้ยังไม่ได้ปลดขั้นเห็นปะก็คือจะตันที่30แต่พอเราอัปเกรดไปเรื่อยๆจนถึง30เนี่ยเราต้องเลื่อนขั้นทุกคนซึ่งมันก็ใช้ของอะไรพวกนี้เนาะในการเลื่อนขั้นเราก็สามารถคลิกดูได้ไปฟาร์มที่ไหนคือทุกๆ1ขั้นเนี่ยมันจะมีขีดตัว X แถบ1สีนะครับปลด1ขั้นแรกนะครับก็จะให้เป็นเลเวล40สามารถอัพถึง40ได้ นะครับอย่างอันนี้ครับพอปลด1ขั้นก็จะเป็น40แล้วพอปลดขั้นที่2ทุกคนเนี่ยเพื่อเราจะปลดขั้นที่2ใช่ไหมมันก็จะมีความเก๋ก็คือบางตัวเนี่ยจะมีธาตุรองเห็นปะมีไฟซ้อนมาด้วยแต่อันเนี้ยมันจะเป็นไฟแบบเพียวๆเลยก็คือจะไม่มีธาตุรองอ่ะเรามาดูธาตุรองว่าเป็นยังไงเนี่ยอย่างตัวขุยหรือซาลิเอลเห็นปะมันจะมีธาตุพืชมาแทรกตรงธาตุน้ำด้วยซึ่งหมายความว่าปกติเนี่ยถ้าเราเดินธาตุพืชอย่างเงี้ยกัปตันก็จะ skill ออกตัวเดียวใช่ปะแต่ว่าถ้าเรามีธาตุรองเนี่ยไอตัวที่เป็นลูกทีมแล้วมันมีธาตุรองของมันเนี่ยมันจะออก skill ด้วยก็หมายถึงว่าทีมเราเก่งขึ้นนะฮะรวมถึงพอปลดล็อกขั้น3หรือขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะปลดให้ถึงเลเวล80แล้วความเก๋ก็คืออะไรอันนี้ที่ชอบมากที่สุดก็คือมีชุดมาให้จ้ะนี่เป็นไงล่ะอันนี้คืออันแรกใช่ไหมแต่พอปลดขั้น3เนี่ยดูดิน้องปลาหมึกแล้ว สะบึ้มมากนะฮะตัวละครก็จะมีความเก๋ความสวยขึ้นนะฮะ ซึ่งถ้าจับเข้าใจไม่ผิดเนี่ยตัวละครที่สามารถปลดชุดได้นะคือต้องเป็นแบบพวก4ดาวขึ้นไปเนาะ3ดาวไม่มีคือน่าสงสารสุด ต่อไปอันที่3เป็นเรื่องของพัฒนาการคือการปลดดาวนะครับยิ่งเราปลดเยอะนะครับตัวละครก็ยิ่งเก่งขึ้นนะครับแต่หลังๆเนี่ยจะปลดไม่ค่อยได้เพราะว่าอะไรมันต้องใช้ชิ้นส่วนนะที่เป็นแบบตัวละครของมันอะซ้ำมันถึงจะปลดได้นะฮะก็ตามมีตามเกิดนะครับใครได้ตัวละครซ้ำก็มาปลดตรงนี้ได้นะครับแต่ถามว่าสำคัญเท่าอัปเกรดหรือเลื่อนขั้นไหมก็ไอ้ตรงนั้นก่อนนะครับอันนี้ก็คือตามมีตามเกิดมาปลดได้ก็ปลดนะฮะซึ่งปกติตัวที่ใช้ในการปลดเนี่ยมันก็จะได้การเปิดคาชาเนาะแล้วก็ได้ตัวละครซ้ำหรืออะไรแบบนี้ยิ่งเลเวลสูงก็จะได้ก็จะมีเพชรของมันด้วยอะไรอย่างนี้เนาะอีกวิธีหนึ่งก็คือไปที่ร้านค้าในร้านค้าดวงดาวเนาะมันก็จะมี ที่เราใช้แบบว่าหินสีทองเนี่ยในการซื้อขึ้นมาเลยนะครับก็บางทีบางคนเขาก็เก็บไว้นะครับเพื่อมาปลดโดยเฉพาะนะฮะอันที่4คืออุปกรณ์นะครับทุกคนไออุปกรณ์เนี่ยก็คือ ถามว่าจำเป็นไหมให้เลือกปลดดีกว่ามาดูความสามารถมันนะกดที่อุปกรณ์เข้าไปเนาะแล้วมาดูว่าถ้าอัปเกรดแล้วอะไรมันจะดีขึ้นอะนอกจาก status ที่มากขึ้นแล้วความสามารถตัวไหนเนี่ยที่มันพอโอเคเวลาอัปเกรดขึ้นนะครับให้เลือกอัพตรงนั้นก่อนแต่ถามว่าจำเป็นขนาดไหนอ่ะเลือกอัพไม่จำเป็นต้องแบบรีบอัพทุกตัวเลยนะเพราะมันใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะทุกคนมันไม่ได้แบบได้มาง่ายๆเนี่ยอย่างของซาริเอลอย่างเงี้ยก็คือถ้าเราอัปเกรดใช่ป่ะมันก็จะเพิ่มเกราะให้ด้วยนะฮะก็ทำให้ทีมเราเนี่ยอึดมากขึ้นนะครับผมก็เลือกอัพก่อนเพราะไม่อยากตายไวนะฮะแต่ว่าที่พ่วงมาได้ก็คือ
Okay.
status นะครับ Attack Defense HP อะไรอย่างนี้นะฮะส่วนสุดท้ายนะครับหรืออันที่5ที่หลายคนไม่รู้คือสายสัมพันธ์ตรงนี้ก็คือการให้ของขวัญกับตัวละครนะฮะเวลาเราให้ขึ้นไปเนี่ยทุกคนแบบให้ปุ๊บมันก็จะเพิ่ม status ด้วยนะครับให้กับตัวละครทุกๆแบบเลเวลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะให้ status ตัวละครตัวนั้นเนี่ยเห็นปะมันก็จะให้ขึ้นมาบวกเข้าไปแต่มันไม่ได้ให้เยอะมากนะฮะซึ่งของที่ใช้ในการแบบให้ของขวัญเนี่ยส่วนมากมันก็จะอยู่ในร้านค้าเนาะไปที่ร้านค้าลึกลับนะครับจะซื้อได้เยอะสุดเพราะเวลาเรา ลงไอเขาเรียกว่าอะไรอะด่านลึกลับเนี่ยมันจะได้ไอหินจารึกเนี่ยเยอะมากพอสมควรเลยหลังจากเราใช้เม็ดสุ่มซื้อเม็ดสุ่ม Energy อะไรเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะมีเหลือมาในการซื้อ พวกของขวัญตรงนี้นะฮะ ก็อย่าลืมไปอัปเกรดตัวละครด้วยนะครับเรียงลำดับความสำคัญนะครับอัปเกรดก่อนเลื่อนขั้นนะครับแล้วก็ปลดดาว อุปกรณ์แล้วค่อยไปที่แบบให้ของขวัญอะไรอย่างนี้เนาะอัปเกรดกับเลื่อนขั้นเนี่ยต้องมาก่อนเลยเท่านี้นะคะตัวละครเราก็จะเก่งจะเก๋มากขึ้นรวมถึงเมื่อเลื่อนขั้นครบแบบครบแล้วเนี่ยมันก็จะมีอะไรชุดเท่ๆแบบนี้ดูไฮแดดดิเฮียหล่อขึ้นมากเลยครับคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคลิปนี้นะครับจะไขข้อข้องใจของคนหลายๆคนนะครับว่าเฮ้ยทำไมตัวละครบางคนเขาถึงแบบเก่งกว่าของตัวเราทั้งที่เป็นตัวละครเดียวกันก็ตรงนี้แหละที่มันเป็นจุดต่างกันเนาะประมาณ5อย่างนะครับอย่างที่บอกนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ